เออ
Me not.
My God. For the same same me you go yes.
Yeah. Co to ty robię do pici tu?
เออเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Dzignuty. To to normalnie dzignuty to ten šofer.
To tu mám tak roli asi.
Tu tak naľavo?
A?
Tu naľavo?
Tu asi. To slupy robia, nie?
Da, slupy robia celé.
Tu robia, ale tu idú. A
No ale slupy aj tam robia.
tam robia, do Šmižan robia, ale tu idú, vidíš, do, do toho, do Hrabušic.
Ne do Hrabušice, až do Popradu, že idú.
Do Hrabušic.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ ไปหาเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ พี่โกวิทมีสวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศสโลวาเกีย สู่ประเทศอียิปต์ ใช่ไหม <laughs> ลืมแล้ว <laughs> สวัสดีพี่แสงดาวจ้า สวัสดีนะคะ ไปเที่ยวไหนเอ่ย กำลังจะไปหาเห็ดจ้ะทุกคนขานะคะ ไปหาเห็ดอีกแล้วเด้อ ก็เลยเอาบรรยากาศ ระหว่างทางมาให้ทุกคนดูก่อน อืม วันนี้ท้องฟ้าอึมครึม อารมณ์แบบฝนจะตกก็ไม่ตกนะคะทุกคนค่ะ แม่นอ้าย ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ฟ้ามืด ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกเลย เหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังพากันไปหาเห็ดนะทุกคน เออ นะ อืม จ้ะ โอเคน้อง น้องพี่ปลาเป็นพี่ ค่ะ นะคะ จำได้ เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์มีใครรอไหม เอ่ย <chuckles> มีใครรอไหมเอ่ย เมื่อคืนคุณผู้ชายนางเมานะ คุณผู้ชายนางเมาแล้วไม่มีคนดูลูกไงตอนกลางคืนนะคะ อืม ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคนขา ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอ ๆ โอ๊ย น่าเอ็นดูแท้นะ น่าเอ็นดูแท้ อืม อียิปต์อากาศดีครับช่วงนี้ใช่ไหม ท้องฟ้าแจ่มใสเลย สวัสดีค่ะพี่ชัดจ๋า สวัสดีจ้ะพี่ชัด ไปหาเห็ดอีกแล้วนะ อืม แล้วก็จะลงคลิป Shorts ให้พี่ชัดฟังเพลง เอ่อ ในซีรีส์ทุกวัน ๆ เลยนะ อืม สวัสดีค่ะพี่สกายไลท์ สวัสดีจ้าทุกคนจ๋านะคะ อะ กำลังเดินทางไปหาเห็ด ลงคลิปใหม่ ลบคลิปใหม่หรือลงคลิปใหม่เอ่ย <chuckles> พี่โกขา <chuckles> คลิปใหม่ คลิปใหม่หนูลงแล้วนะคะทุกคนเอ๋ย ตุก คลิป คลิปใหม่ไปหาเห็ดผึ้งลงแล้ว ได้ ๆ ๆ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ <chuckles> แหม มีความอะไรนะ ใส่ชื่อเพลงเดิม ๆ ว่าซั้น Full House ชอบ ๆ อยู่นะ <chuckles> ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน อืม เติมน้ำมันก่อน สภาพ ฮ้อนแฮง ผู้ชายเติมน้ำมันก่อน รอผู้ชาย สวัสดีค่ะ พี่ลืมไม่ลง สวัสดีค่ะ อยู่ประเทศสโลวาเกียนะคะ อยู่สโลวาเกียจ้ะ อยู่ที่ Spišská Nová Ves นะคะทุกคนขา กำลังจะไป เอ่อ หาเห็ดกันนะคะ พี่ลืมไม่ลง ฝาก ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ น้ำมันลิตรละจักบาทบุนี่ ไสล่ะอ้าย มึงเบิ่ง เขาเบิ่งหม้องใดเกาะ เออ ผู้หญิงคันหน้าสวยมาก ขอบพระคุณค่ะ อ๋อ คันหน้าใช่ไหม <chuckles> เออ คันหน้า คันหน้าสวย สวย นี่ไงหุ่นดี หุ่นดีสูง จมูกโด่ง สันคมทุกคนขา จะไลฟ์ จะไลฟ์ในป่าหาเห็ดน่ะ แต่ว่าสัญญาณมันไม่ดีหรอกนะ อืม ก็เลยไลฟ์ก่อนไปหาเห็ด ยี่สิบ กิโลเมตร ออกจากบ้านพี่ชัด อืม เพราะว่าแถว แถวบ้านมันไม่ค่อยมี ป่ามันเล็กไป ป่ามันเล็กไปค่ะทุกคน แถวบ้านเราต้องออกไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ไปแถว ๆ เทือกเขาอะ ไปแถวเทือกเขา นี่ไง พอเขาเติมน้ำมันเสร็จใช่ไหม เขาก็จะไปจ่ายเงินด้านในนะทุกคนขา ประเทศสโลวาเกียจ้า ประเทศสโลวาเกียนะคะ เมืองซิสกาโนวาเวจ้า พี่เอ่อลืมไม่ลง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ <chuckles> เอ๊ะนายหัวกับน้องเดฟไปไหนนี่ อืม ไปจ่ายเงินข้างในกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบประมาณนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ เออ นี่ บรรยากาศ สวัสดี สวัสดีพี่ไก่จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ลืมไม่ลงติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้านะคะ คลิปใหม่ลงแล้วเด้อทุกคน คลิปหาเห็ดผึ้งนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บายเฮ้าบัดเนี้ยเฮ้าสิพาไป ดู ดูวิวไปเนาะทุกคนเนาะ ดูวิวไปนะ พี่ชัดเป็นไงบ้างเมื่อคืนไปเลาะและไหนมา <chuckles> พี่ชัดจ๋าเมื่อคืนไปเลาะไหนมาจ๊ะ เมื่อคืนรอน้องไหมเอ่ย หรือว่า หรือว่าน้องไม่มาหลับสบายกันเลย <chuckles> นู่นนะคะทุกคน
Môže.
แต่เรานี่ตัวจริงไลฟ์ ผิดเวลายังไม่มาละมั้ง
To ísť do bicykel?
ใช่ไหม ใช่ไหม แต่เรานี่ตัวจริง เออ ปกติ ปกติ เอ่อ นาย หัว
Môžeš tam?
นายหัวจะมาก่อนใครเพื่อนเลยนะ สงสัยนายหัวจะหลับ อืม พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะนายหัว เดี๋ยว นี้จะได้ไลฟ์ไหมเนี่ย ตัวจริงตัว ตัวจริงเสียงจริงต้องพี่ชัด งี้บอก <chuckles> สู้ๆค่ะพี่ไก่น้อยค่ะ พี่ไก่น้อยสู้ๆ ไม่รู้ว่าจะให้ดูบรรยากาศฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือข้างหน้านี้นะ เจ้าแม่ชัยบาดาลบอกแล้วเมื่อคืนนี้ <chuckles> พญานาคี เจ้าแม่พญานาคีใช่ไหม อืม มัน มันไม่ได้ฟีลไหนพี่ชัด มันต้องเพลงนั่นแหละ มันถึงได้ฟีล <chuckles> อยู่เพลงเดียวแหละ อืม ไปทางนี้ดีกว่า สัญญาณมันชัดไหมคะทุกคนคะ อ๋อ ใช่ไหม ใช่ไหม นอนกับลูกไม่มีคนเฝ้าลูกนะคะทุกคนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน อืม สัญญาณหนูชัดไหมคะทุกคนค่ะ ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอ้ย คนขับก็ขับเร็วเร็ว วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน วันอาทิตย์ทั้งวันเลยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถนนหนทางบ้านเขานะคะ เออ เบิ่งเอา รถ รถแทบจะไม่ รถก็มีอยู่แหละทุกคนค่ะ นั่นแหละ รถจะไม่ติดนะคะ อยู่แถวบ้านนอกนะ รถไม่ติด อืม เลยไม่รอนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ สัญญาณยังชัดอยู่เนาะ วันนี้เรามากันสามคนนะคะ คุณปู่มาด้วยวันนี้ คุณปู่ก็มานั่งอยู่ข้างหลัง ฝนฟ้าก็เหมือน ไปถึงป่า ฝนจะตกไหม เออ เออ โตนะโตโรประเสริฐมอโตโรประเสริฐโตโรประเสริฐติดเฮยนี่ สะดุดแล้วเหรอ จริงเหรอ ไม่น่ารักเลยอินเทอร์เน็ตเนี่ย อืม อินเทอร์เน็ตไม่น่ารักเลย สะดุดอีกแล้ว ทุกคนค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียจ้านะคะ พวกเรากำลังจะไปหาเห็ดกัน อืม หายแล้วบ่ พี่ชัด เน็ตหนูหายดีหรือยังอะ ไปหาเห็ดกันอีกแล้ว อีหลี ไปหาเห็ดกันในป่าอีกแล้ว <chuckles> เออ อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะ อืม น้องเดฟเป็นยังไงบ้าง Move on ได้หรือยังลูก Move on ได้หรือยัง สะดุดเหรอ โอ้ จะไปสะดุดดีครับแท้ นี่ขนาดว่าใช้ Wi-Fi เด้ ใช้ Wi-Fi แล้วเนี่ยยังสะดุดอีกเหรอ หายแล้วบ่ หายหรือยังคะน้องเดฟค่ะ บอกสามีขับช้าๆสิ ฉันเคยบอกแล้วว่าไม่เป็นผล <chuckles> มันได้ยินแต่เสียงลมใช่ไหม เสียงลมข้างนอกใช่ไหม ขับช้าๆดังก็ว่าไม่ไปก็จะไกลนะ ก็ไปไม่ถึงป่าเห็ดสินางว่าจั่งซี้ <chuckles> เออ หาย หาย หายนี่คือคนหายหรือว่าสัญญาณหาย <chuckles> โอ้ สัญญาณไม่ดีเลยทุกคนค่ะ สัญญาณก็ไม่ดี ตลาดดูก็สองคนเองเนาะ อืม ลงเวลาไหนก็ไม่มีคนดูเลย บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ หายค่ะ <chuckles> ถ้าช้าจะไม่ค่อยสนุกใช่ไหม เออ เดี๋ยวสาว ท้อแล้ว ท้อแล้ว ท้อแล้วแต่ก็ยังไลฟ์อยู่ ก็เบิ่งตั่ว เบิ่งน่ะ หมุนติ้ว ๆ เหรอ โอเค ไปก่อนนะ ถ้างั้นน่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ